สวัสดีค่ะ ในคลิปอันที่แล้วนะคะ หนูใส่ เสื้อ ผิดมาแต่ตอนนี้หนูใส่ถูกมาแล้วเห็นไหม โอเค เริ่มกันนะ ถ้าไปห้องน้ำที่เยอรมัน มันเห็นตัวตีของผู้หญิงนะคะ แล้วก็ตัวหาของผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง ห้ามเดินที่ผู้ชาย เดี๋ยวโดนปั้มนะคะ ลืมเอาไว้นะคะ เอ๊ะจำเอาไว้นะคะ โอเค ลืมอันที่หนึ่งนะคะ เป็ด ภาษาเยอรมัน Ente แล้วก็อันที่สอง ข้าว ภาษาเยอรมัน Reis หนูพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ Reis โอเค เริ่มต่อนะคะ ไข่ ภาษาเยอรมัน ที่ลูกเดียว Ei ถ้าสองลูก Eier โอเค bye bye เสร็จแล้วนะคะ มาชมคลิปหลุดๆของหนูนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมานะ สวัสดีค่ะ ถ้าไป ห้องน้ำโอ้พูดผิดแบบรู้ไหมโอเค เริ่มก่อนนะ Ente เป็นภาษาเยอรมัน ถ้าอยู่เยอรมันไปห้องน้ำมันเห็นตัวตีของ Damen เป็นผู้หญิง แล้วว่าถ้าแล้วก็หา คือของ Herren เป็นของผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงห้ามเข้านะคะ